ครับ นี่ฮะ ขับรถมาจาก ชัยภูมิครับพอมาถึงด่านขุนทดเลยมาก่อนจะถึงสีคิ้วประมาณ6 กิโล ก็จะมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวกะลา ชุดละ50กะลาจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ก็เป็นไม้ดัดแปลงมาด้วยนะฮะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวกะลา มีน้ำปั่นชากาแฟก๋วยเตี๋ยวเรือ โดยเฉพาะเมนูเด็ดของทางร้านคือก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามกะลามะพร้าว ชุดเท่าไหร่นะแม่ครับ
50ค่ะ
อ้วนผอมนี่คือแม่ค้าคนตักใช่ไหม
<laughs>
<laughs> อีกที่ตรงนี้คือตำบลอะไร
ตำบลสีคิ้วค่ะ
ตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้ว
ใช่ค่ะ
ติดถนน ชัยภูมิสีคิ้ว
ใช่ค่ะ
ถ้ามาจาก ชัยภูมิก่อนถึงสีคิ้ว6 กิโล
ใช่ค่ะ
มองซ้ายมือ
จ้ะ
เจอร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เลย นี่บรรยากาศหน้าร้านนะถนนใหญ่มาเนี่ยเมื่อกี้เราเข้ามา โอเคครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมานาน นี่เจ้าของร้านนู้น สัมภาษณ์กันแล้วเอามีกล้วยทอดด้วยกล้วยทอด โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มีเหรออ้าว
ใช่เห็นไหมหนูเห็นไหมหนู
บรรยายมามีอะไรมั่ง
เตี๋ยวไก่จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ มีอกมีน่อง
ไก่ จ้ะ
ถ้วยเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่
ก็50เหมือนกันค่ะมีเลือด
50 นี่ด้วย
จ้ะ
หมู50เนื้อ
50
50ก๋วยเตี๋ยวกะลา
จ้ะ
สั้นๆนะขอบคุณมากที่ให้ถ่ายคลิปไหมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ